สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีบ่าวนำครับ
วนไปวนมาเบิ่ง มาเบิ่งเขาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา
งามอยู่ดินี่
พ่อเอาน้ำลงเนี่ยค่ะ ปีนี้สาวเฉิ่มเฮ็ดนา เนี่ย พุ้นน่ะ โอ้ย สุดพุ้นเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าพ่อลาวว่าลาวลองเบิ่ง นาสาวเฉิ่มมันบ่ค่อยแตกกอ ลาวก็เลยเล่นสูตรห่างเนี่ย สิเป็นจังใด แต่ส่วนตัวสาวเฉิ่มน่ะ สาวเฉิ่มมักสูตรถี่
นี่ ถี่
ลาวก็เลย อันนี้สูตรถี่นี่ค่ะ แต่ว่าบ่แม่นนาเฮา นาเพิ่น พ่อลาวมักสูตรห่างพุ้นน่ะ เห็นบ่ มันก็คล้ายๆ ขาวดำ พี่น้องว่าสูตรใดมันดี ถ้าเบิ่งผลผลิตเด้อค่ะ ว่าสิเป็นจังใด แต่ว่าน้ำน่ะบ่ขาดบ่อึดดอก ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดดู เพื่อได้จักโหล 2 โหลเนาะบอมเนาะ
แม่นครับ มื้อใดสิแกงมื้อนี้
เนี่ย
พอแกงได้ดิ
กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้วก็เลย พอกระเถินบ่ได้ไปไส มื้ออื่นค่อยจะไปเอาอันเห็ดเด้อค่ะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากได้เห็ดกระด้างใหม่ๆ ก็เด้อ สาวเฉิ่มไปเอามื้ออื่นก็สิตัดขาไว้ล่ะ วันจันทร์วันอังคารก็คือสิได้อันเนี้ยก็
ส่งให้พี่น้อง
แต่ว่าคือมีหอยเพิ่นลงมาอาบน้ำเนี่ยบ่ เห็นบ่ มีคนมาเลาะอยู่นี่แสดง
เด้ เจ้
ดูมาเลาะก็เก็บไปตื้มกันไว้ค่ะ เด้ โอ้ เป็นเงาพุ้นเด้อเนี่ย คันใหญ่ๆ น่ะพุ้นน่ะ เพี้ย ลามลงมาเพี้ย
บ่ได้เบิ่งถึงน้ำเนาะ
เบิ่งพี่น้องพุ้นน่ะ งามกระโดด แยกออกดู เก็บแต่เย็นๆ ค่ะ ช่วงนี้ก็สาวเฉิ่มกะพาพี่น้องมาเก็บเห็ดอยู่เรื่อยเนาะค่ะ ก็รอเบิ่งนำไฮ่นำนาเฮา ข้าวของก็ยังบ่ได้ไปขาย แต่สิขายอีหยังกันก็ซื้อเนี่ยมาเฮ็ดขายกะ ย้านบ่ได้กำไรหลายกะ เฮ็ดเวียกไปละกะ หมดเวลาไปละมื้อหนึ่งก็ได้ค่ะ ไปหันมานี่ เรื่องอันงานหลวงงานราษฎร์นำ งานการกุศลงานนั่นงานนี่ เพิ่นมาเล่าเฮาก็ได้ไป
ไป เราไป
แต่จะแกงบ่ได้พี่น้องนะ เด้ งามอยู่ค่ะ โอ้ บำเอ้ย บ่เห็น งามนี่ มักๆ เด้อจังเสีย เพิ่นก็ออกไปนำอยู่ค่ะพุ้นน่ะ พุ้นไปหางพุ้นเธอ อันมาเบิ่งดีๆ ดูเนี่ยพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดน่ะ โอ้ ก้อนเลย
แตกซะ
มันมาแบบ มันเออเนี่ยคือแข็งอยู่ น้อง เปลี่ยนทางกับพี่ก็ได้ปะเนี่ยบัม
โอ้ งามนี่เนาะ
งาม เห็ด มันปล่อยให้ใหญ่เลยนี่ โอ้ พอได้แกงปะเนอะนี่ ซ้ำนี่ก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะ
นาเอาหน้าบ่ออกใช่เนาะ
นาเฮาใส่
แก่เนาะ
โอ้ย จักหน่อยคันเสือเพิ่นมาเพิ่นก็มาอย่างรุนแรง ต้นนี้รุนแรงดีปีเนี่ยค่ะ ลงมารอบใดบ่เคยพลาด พี่น้องเห็นบ่ ที่ได้กินแกงเห็ดอีหลีอ่ะ เพีย โอ้ เป็นจุ่มเลย ส่ำไปน้ำเนาะ งามงามงาม ปึ๊บ ปึ๊บ คันแม่นเพิ่นใหญ่หมดเนาะ อ่อนนี่
มันบ่ดีที่มันเป็นเงาอยู่พี่น้อง หาพี่ไป
เห็ดก้อน เห็ดจุ่ม ดูปุ่นน่ะ โอ้
เลาะไปครับ
หาพี่น้องปุ่นน่ะ ได้หลายเลยดิ มามื้อใดบ่เคยผิดหวังเลยเนาะ
มันหมาน เลาะลงไปนี่นะ
นี่เด้หมาน่ะ นี่ก็มีกกอยู่ขาอยู่นี่
มันก็หาไป
ทางอื่นก็มีคือกัน แต่ว่าเราก็ต้องเบิ่งว่า น้ำเข้าน้ำออก หรือว่าน้ำมีน้ำบ่มีเนี่ยเนาะบอมเนาะ แต่ว่าก็แล้วแต่ดวงดอกว่า ผู้เพิ่นดูเลาะไปถืกมื้อเขา เห็ดออกอยู่แต่ว่ามันอยู่ในหญ้า ไปถืกมื้อเพิ่นไป อันเห็ดใหญ่เพิ่นก็ได้เป็นโชคเพิ่น
ดูเลาะ
ดูย่างดูเลาะ
เอ้า เลาะไปเบิ่ง เอาครับ นี่
สาวมันบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
แถวลุ่มก็เป็นงามอยู่นี่คู่หนึ่ง ไปเลาะไป
เนี่ยตรงเนี้ยเคยออกหลายหลาย
ออกบ่ปีนี้
ก็ว่าตรงนี้ออกหลายหลาย พี่น้องมาเบิ่ง
นี่นะ
โอ้ย ถ่ายไว้สันนะบอม อีหยังเนี่ยมึงดูนะพี่น้อง
นับดอกด้วย
อยู่ทางยาง หาอีปูบ้านเฮาเพิ่นฐานเฮานี่ คันเป็นหมาถืกมื้อเพิ่นดอกใหญ่เนาะเนี่ยเนาะ คือสิเป็นแผงคือเฮาได้แต่ละเทื่อน่ะเห็นบ่ เวลาเพิ่นบานมันขี้กันมันน่ะ โอ้ งามนี่ ม่วงจะมาบอกเลยเนี่ย คันปล่อยเพิ่นใหญ่นี่ สมบูรณ์ดีแท้ๆ สีเพิ่นสีเนี่ย
สุดแรกนี่
สุดแรกแหกหมาน ย่างกายไปละ ใครอยู่ในหูดำเห็น เออ เพิ่นออกมาพี้เวลาเนาะ ทุกปีมันอยู่มุมนั่น ว้าย อีหลีต้นน่ะบำ ใส่กัน ก็ไปนั่งซ่อมอีก มามันก็เหลายาก ดอกน้อยหลายก็ได้
โอ้ หมานนี่ว่า
หมาน หมาน หมาน
นี่ก็ดิ ที่บางอย่างไม่
มันบ่กล้าย่างเลยเนี่ย เอาไว้ซะเนาะนะ น้อยอะไรก็ได้ มึงดูเนี่ย มันเอามาตั้งจะเบิ่งอีหลีล่ะพี่น้องนะ ตาย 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 ฉันเกือบกายเห็ด อ้าว พี่น้อง
โอ้ย คนเหยียบเลยนี่
บ่แม่นข่อยเหยียบลงไปซองพุ่นบ่ บ่ เหยียบเก่าอยู่ พุ่นน่ะ โอ้ เพิ่นเหยียบปอม เพิ่นเหยียบอีหลี เหยียบหลายมื้อแล้ว โชคดีแท้ นี่ล่ะ ตรงสาวเสริมมาส่องตลอดว่าเพิ่นเคยออกมุมนี่ ว่าอยู่ไหนปุ่นอีก เห็นคักๆ จนเห็นสีดำๆ นี่เนาะ โอ้ ดอกน้อยบ่เอา ดอกนี้เนาะ อยู่ร่องน้ำนี่นะป้าโอ มาหลามมาฮอดพี้เนี่ยแบบว่าบ่ฮอดเนาะ
แม่นครับ ไป
บางโค้งน้ำเธอเนี่ย เอามาแล้ว แถวนี้ก็มาแล้วบัดเนี่ย เอาเลยเด้อค่ะ เอาเลยเด้อ มือมาพ้อก็เอาเลย พอดีเก่งแล้วเนี่ย ซ้ำนี่กำลังงาม พุดพุดอีกดอก โอ้ งามแล้ว ออกแล้วบัดนี้ค่ะ พุ้นน่ะ นี่ สวยดิ ซ้ำนี่หมดนี่เนาะ ออกละ โอ้ งาม พุ้นน่ะ น่ะ พุ้นน่ะ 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 บาม หมาน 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 หมานจังเลย เห็ดยังบ่ขายาวเด้อค่ะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดแรกเนาะบำเนาะ เห็ดแรกขายังสั้นอยู่ หาเบิ่งหญ้าสูงบัดน่ะ หญ้าสูงเห็ดจะขายาวไปตามหญ้าเลย หญ้าก็ซอยเห็ดได้ ยังว่ารอแต่หญ้าเกิด เพราะว่าซุ่มพอละ เนี่ย คันมีน้ำไหลตลอด หมดมื้อหมดเว็นนี่ น้ำมันบ่ได้มาท่วมตรงนี้เด้อค่ะ แต่ว่าหญ้าเพิ่นสิดึงมาให้แบบ ให้มันซุ่มอยู่ตลอด รับรองเห็ดออกได้ตลอด งามเนาะ คือจั่งเห็ดยามเฮามักนะแบบ เห็ดเป็นแว่นบ่เฮาเอิ้นเนี่ยเนาะ
โอ้ ขายาวอยู่เลย
เริ่มละเป็นสายอยู่บัดน่ะ เพีย พุ้นน่ะ เห็นบ่ เน่าหมด น้ำหึมโพด โอ้ เน่าหมดพี่น้อง เพิ่นออกต่ำโพด เชื้อเพิ่นตอนนี้ต่ำ ก็เลยเน่า จิ้มออกไปก่อน เน่าหมด เพิ่นได้หลายอยู่ พี่น้องนี่ล่ะ เห็นใหม่ๆ ทุกมื้อ
โอ้ย
จังว่านะ สาวเสริมเพิ่นวนเวียนอยู่นี่จังว่า
โอ้ย อันนี้คาบสอง คาบสาม
ปุ่น ญี่ปุ่นแฮงใหญ่
ไป
นะ สาวเสริมน่ะบ่แม่นว่านั่นนี่พี่น้อง
ดงเพิ่นครับอยู่นี่
ดงเพิ่นซะจะเด้ เนี่ย ที่เปิดโตสาวเสริม คือมื้อนี้เพิ่นถางออกปลูกก็ได้ซื้อ พี่น้องจำได้บ่ คันเอฟซีสาวเสริมน่ะ ดงงูเห่า
ดงงูเห่านี่ครับนี่
นั่นล่ะ นี่ หมายถึง เห็ดเหงาอยู่ดิเนาะบัมเนาะ น่ะ เห็ดเป็นกออยู่ดิพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ งามๆ แข็งดีดิล่ะเจ้าเสีย ไปต้มนี่ โอ้ ปลาน่ะ ให้ก็เนื้อปลาตองไก่ไปเลยเฉยๆ เห็ดหัวหญ้า มาพ้อแล้ว มาพ้อแล้ว โอ้ บำหยังเนี่ยบำ งามแท้พุ้นน่ะ เพิ่นกำลังงามบำพุ้นน่ะ พี่น้อง เห็นบ่ แต่ว่าย่านแต่หญ้าเนี่ยมันบาด พุ้นน่ะ ใหญ่หมดแล้วดิเนี่ย แต่ว่าเพิ่นนั่นบ่ค่อยมีน้ำซื่อๆ เนาะ คันเพิ่นมีน้ำนี่คือสิสมบูรณ์คักนะ มาเมื่อใดก็หมานมื้อนั้นพี่น้อง มึงดูลองพี่ดูค่ะพุ้นน่ะ เขาเราเกิดดีอยู่ตัวนี้เนาะ งานอัดน้ำเขานี่ สามต้น
โอ้ พี่น้อง หูปู
โอ้ย ดีใจหมดบังเถอะ คืนมานี่ มาทายไปจังซั่นปะเนี่ย เดี๋ยวฉันจะไปบอกท่านผู้ชม เลี้ยวมาดู หูปูนะบัง ฉันนึกว่ามันเห็ด
อุปูดิปีดไปอยู่ เฮ้ย
เบิ่งไกลๆ น่ะ มีน้ำ แต่ว่าก็บ่มีเชื้อเนาะ
แม่น
ไป พอแล้วล่ะ ได้จักโลอยู่ดอกเนาะ แต่ดอกงามๆ ไปนั่งส่อมอยู่นี่จักบึดกัน นี่ดิ พี่น้องเบิ่งผลงานสาวเชิญ ค่อยจะขึ้นเมือ ส่อมเห็ดกัน เทกันนะ เดี๋ยวเบิดหนึ่ง อันนี้ใส่นี่กันบัง ตะกร้าของสาวเสริมเด้อพี่น้อง ยังอยากได้นะ สาวเสริมสิสั่งมาให้นะค่ะ ตะกร้าไม้ไผ่ เอาไว้เก็บเห็ดหรือสิไปวัดไปวา พี่น้องสนใจก็สั่งได้ เป็นคู่ก็ได้ หรือสิซื้อเดี่ยวก็ได้นะค่ะ มาเบิ่งผลงานเฮาเถอะคุณ โหลหนึ่งได้อยู่ดอกเนาะ โหลกว่า แต่ว่ามันตะมุตะมิดีนี่
งามดีล่ะ
งามงาม มื้อหน้าเฮาเตรียมพร้อมแกงโลดเนี่ย คันได้รุ่นนี้รุ่น คันนั้นได้อยู่เรื่อย
ได้แกงแล้วนะ
สาวหมวยเรากลับไปแต่ละมื้อเราก็ได้นี่ล่ะ มื้อละ 2 โล 3 โล เราก็นำมาทอนไว้เนาะ น่ะ งามปะค่ะ เห็ด นี่เด้ที่ว่าเสริมมาเห็ดแซ่บนะ เห็ดหน้าแตก <laughs> แตกไปเด้เนี่ย แล้วแม่นว่ามันจงไว้ได้
เขียนห้องเงียบๆ เลยติ
ไป พาลงไปเบิ่งอยู่หน้าปลายนาแล้วก็เลยไปเบิ่งพุ้น มันก็บ่ได้หลายเด้ เฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ไปไกลให้ดิเนี่ยพี่น้อง จักกิโลที่สาวเสริมกับนายหัวดำไปเนี่ย มันอันบ่ได้ถ่ายเพิ่มเพราะว่าเห็ดบ่มี
เนาะ เล่นบ่ออก
เป็นคนเพี้ยนเห็ด ถ้าพี่น้องสิว่าสาวเสริมอันนั้นก็ได้ เพราะว่าสาวเสริมมักเก็บแล้วก็มาเพี้ยนซ่อมอยู่เนี่ย ขนาดหญ้าอีหยังสาวเสริมก็บ่อยากให้มีเลย ที่จริงค่อยไปล้างก็ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันบ่มีแฮงใจนะ อีหลีเด้ คันได้เก็บจั่งซี้ล่ะ คันได้ซ่อมก็ว่ามีแฮงใจเลยบัดนะ
นำเธอมาอีกพุ่น นำเธอมาเสือพุ่น ไผ สองเสือนั่น แมวนั่นนะ
โอ้ นึกว่าอีสอน
นำมาฮอดสิ
แมวฉันบ่เห็นสอง
บ่เห็นสองตัว
แมวเป็นโรคอีหยังวะ น่ะเขียนว่าอยู่ที่แมวเราก็เหงา เอา จะซ่อมจักบึดกันเนี่ยเธอ เอามาเบิ่งผลงาน มึงดูลูกๆ มานำ <laughs> ตามมาเฟีย ขาดบ่ได้ ตามมาโลดเนี่ย มึงดูเนี่ย อยู่ใกล้ๆ นี่ ต่างมาพาเปิ้นมาเล่นนำ นี่เด้ ผลงานของเขาคือพุ้นน่ะ งามนี่บัดเนี่ย บ่ได้ซ่อมแล้ว สาวเสริมมากมาก เวลาที่ซ่อมเห็ดใส่ตะกร้าเรียบร้อยแล้ว เราขาปัดหญ้าปัดหยังออกน่ะ จะแม่นมีแฮงใจเหมือนเก็บเห็ดสมบูรณ์แบบเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้สาวเสริมสิฝากไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะ มื้อนี้กะตามเป้าหมายก็ถือว่าเกินคาดอีกแล้วค่ะ เพราะว่าบ่ได้คิดว่าสิได้หลายปานนี้ แต่ว่าที่แน่ๆ ก็ได้หลายอยู่เนาะค่ะ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่น้องเด้อค่ะ